สวัสดีค่ะกนกวรรณ ไอ ซี เอ็น นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้แบบคัดกรองผู้ป่วยสงสัยการติดเชื้อโควิดเวอร์ชันสิบหก นะคะ ต้องบอกความแตกต่างของเวอร์ชันสิบห้า และ สิบหก ก่อนนะคะ เดิมเวอร์ชันสิบห้า นะคะ จะมีการสอบถามว่าคนไข้หรือคนในครอบครัวคนใกล้ชิดเดินทางกลับจากต่างประเทศหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเวอร์ชันสิบหก ข้อนั้นได้หายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีอ่ะตรงนี้ก็ใส่วันที่ผู้ซักประวัติเหมือนเดิมนะคะ ติ๊กจุดคัดกรองนะคะ ทีนี้วิธีการถามนะคะ เราจะถามอยู่ สาม ส่วนก็คือ ผู้ป่วยมีอาการไข้ไหม สอง ในเรื่องของอาการระบบทางเดินหายใจ สาม ประวัติความเสี่ยงเนาะ สิบสี่ วันก่อนเริ่มป่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกนะคะ อันแรกในเรื่องของไข้หรือมีประวัติว่ามีไข้ ก็ต้องสอบถามว่าวันนี้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายมาตรวจอะไรคะะมีไข้ร่วมด้วยไหมหรือมีประวัติมีไข้ไหมคะในการเจ็บป่วยครั้งนี้ ถ้าคนไข้บอกว่ามีอยู่บ้านมีไข้หรือครั่นเนื้อครั่นตัว หรือรู้สึกเออเหมือนจะมีไข้ก็ให้ติ๊กไปว่ามีไข้เลย ถึงแม้ว่าตรงนี้เราจะวัดได้แบบไม่มีไข้ การมีไข้ก็หมายถึงว่าตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะคะ ก็เรียกว่ามีไข้แล้วนะ แต่ถ้าคนไข้บอกว่ามีไข้แต่เราวัดไข้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราลงประวัติตรงนี้ไปเลยว่ามีไข้เพราะว่า บางคนเนี่ยเขาอาจจะกินยาลดไข้มาแล้ว หรือเด็กเช็ดตัวลดไข้มาแล้วนะคะ ก็อาจจะไข้ไม่ขึ้นตอนที่เราวัดนะคะ ต่อไปคำถามเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเราก็ถามเลยว่า ถึงแม้ว่าวันนี้คนไข้จะมา เจาะเลือดตามนัด มาทำ ซี ที เบน หรือมาตรวจสุขภาพ หรือมารับวัคซีนเราก็ต้องถามนะคะ ถามเลยว่าวันนี้มีไอไหมคะ มีน้ำมูก มีคัดจมูกไหม มีเจ็บคอไหมคะ หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย หายใจลำบาก จมูกได้กลิ่นปกติดีไหมคะนะคะ ก็ต้องถามแบบนี้เลยนะคะ หากคนไข้เนี่ยมีข้อสองเนี่ยมีอาการข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ต้องให้คนไข้สวมใส่แมสนะคะ ถ้าคนไข้ไม่สวมใส่แมสก็เราก็แจกแมสไปนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรคนไข้อะค่ะมาด้วยอาการระบบทางเดินหายใจ แต่คนไข้ใส่แมสผ้ามานะคะ เราก็เปลี่ยนเป็น surgical mask ที่เรามีให้กับคนไข้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของอบุคลากรและ ผู้ป่วยรายอื่นนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของความเสี่ยงว่า สิบสี่ วันก่อนป่วยท่านมีความเสี่ยงเหล่านี้ไหม ก็ต้องถามเลยว่างานของคุณผู้หญิงของคุณผู้ชายเนี่ยจะต้องแบบ รับนักท่องเที่ยวไหม หรือจะต้องแบบเจอคนจำนวนมากติดต่อคนจำนวนมากไหมคะ ก็ถามอาชีพไปเลย อาชีพอะไรมั่งล่ะที่จะต้องเจอแบบคนเยอะๆ พ่อค้าแม่ค้า ท่านนายธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แล้วเราก็ต้องถามเขาก่อนนะว่าสมมติว่าเขาเป็นนายธนาคารเนี่ยก็ต้องถามเลยว่าทำงานอยู่หน้าเคาน์เตอร์ไหมช่วงนี้รับลูกค้าเยอะไหม อ่ะแต่เขาบอกอ๋อไม่ใช่ทำงานธนาคารแต่ว่าอยู่ในฝั่งออฟฟิศไม่ได้เจอคนไข้เลยอันเนี้ยก็ถือว่าไม่ใช่พ่อค้าเป็นพ่อค้าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าก็จริงแต่ว่าช่วงสิบสี่วันก่อนป่วยเนี่ยผมไม่ได้ขายของเลยอยู่บ้านอย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าไม่เข้านะคะ ต่อไปก็จะถามว่าได้ไปสัมผัสผู้ป่วยที่ยืนยันที่เป็นโควิดไหมนะคะ คนไข้ได้เดินทางไปสถานที่แออัด คนหนาแน่น เช่น นั่งรถโดยสารที่มีคนเยอะๆ ไปงานบวชงานแต่ง ไปตลาดนัด ไปห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไปมาไหม เป็นบุคลากรที่ทำงานใน เอ ไอ Clinic หรือ เอ ไอ Ward หรือที่ อี อาร์ ไหมนะคะ ก็ต้องถามให้ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาทำดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ คนไข้ให้ประวัติว่าไม่มีไข้ อ่า ข้อสองไม่มี ข้อสามไม่มีนะคะ ไข้ได้สามสิบหกนะคะ ข้อสรุปคือข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม no หมดเลยนะคะ ก็ทุกข้อตอบว่าไม่ใช่ก็ติ๊กส่งตรวจตามปกตินะคะ อ่ะ ต่อไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ สามสิบเจ็ด มีไข้ แต่ไม่มีไอ อ่ะ ตรงนี้ไม่เสี่ยง คือมีข้อหนึ่งข้อเดียวนะคะ ก็ส่งตามตรวจปกติ อ่ะ ข้อหนึ่งว่ามีไข้ ข้อสองมีไอ มี อ่ะ เจ็บคอร่วมด้วย ข้อสามไม่ใช่นะคะ ก็มีข้อหนึ่งข้อสองเนาะ ข้อหนึ่งบวกข้อสองตรงนี้ อ่ะ ก็ส่งไป เอ ไอ Clinic นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กก็คือส่งตรวจชั้นสามได้ตามปกตินะคะ ต่อไปเงื่อนไขต่อไปมีไข้ด้วย มีไอด้วย สามสิบเจ็ด มีประวัตินี่ บอกว่าไปตลาดนัดมา ก็คือเข้าสามข้อเลย ถ้าเข้าสามข้อข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ก็ประกาศโค้ด สอง อี ถ้าเป็นเด็กเข้าข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ก็ประกาศโค้ด สอง อี เหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อไปเงื่อนไขต่อไป ไข้ไม่มี ไอไม่มีนะคะ แต่ว่า อ่ะ มีประวัติเดินทาง อ่ะ ไปห้างสรรพสินค้านะคะ อันนี้ก็ส่งตรวจตามปกติที่ โอ พี ดี Med นะคะ หรือตามที่คนไข้ต้องการมาตรวจนะคะ ตัวอย่างคร่าวๆ การใช้แบบคัดกรองในเวอร์ชันสิบหก และตัวอย่างนะคะว่าเราจะต้องยังไงที่สำคัญนะคะ เจ้าหน้าที่จุดคัดกรอง หนึ่ง ต้องสวม Surgical Mask นะคะ สอง ใส่ Face Shield นะคะ ข้อสาม จะต้องถามคนไข้ทั้งสามข้อนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสาม ถามย้ำให้เกิดความแบบแน่ใจและมั่นใจก่อนที่จะส่งคนไข้ไปตามจุดตรวจต่างๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวบุคลากรเอง เพื่อนร่วมงาน และกับกลุ่มคนไข้อื่นๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเราคัดกรองไม่ถูกต้องหรือถามไม่หมด แล้วคนไข้หลุดไปตามจุดต่างๆ และสรุปเคสนี้นะคะ เป็น positive COVID เนี่ยค่ะ จะส่งผลกระทบทำให้บุคลากรหลายท่านที่สัมผัสโดยที่แบบไม่รู้นะคะ จะต้องหยุดงาน สิบสี่ วัน ตัวคนตัวเจ้าหน้าที่เองก็ต้องหยุดงานกัน รวมถึงเราจะต้องมีการสอบสวนการระบาด หรืออาจจะทำให้เราต้องปิดฟอฟอนึงของโรงพยาบาลก็ได้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณบุคลากรทุกคนนะคะ ที่เสียสละเวลา แล้วก็ ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองแต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ หากมีข้อสงสัยไม่แน่ใจว่าเคสนี้จะต้องไปไหนอะไรยังไง ก็ให้โอเปอเรเตอร์ต่อหา ไอ ซี เอ็น ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ